เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับท่านกันเลยและจุ่มมิสเตอร์บีนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่น CF กันแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ว้ามีปืนไฟด้วยเย็ดบอมว้า วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มกันก่อนเริ่มเกมดีกว่านะครับ มันมีสวัสดิการให้ อู้ได้ได้ได้โอ้ง มาคุณผู้ชมเราจะมาสุ่มกันนะครับ โอ้อะไรล่ะไอ้บอม อ๋อ วันนี้ใครทำได้ โอ้ มีซื้อแบบถาวรด้วยครับคุณผู้ชม กูกูอยากได้ปืนนี่ไอ้ผม อุ้ยตัวรถพิเศษ ตัวรถครับคุณผู้ชมครับอือหือ แต่กูอยากได้แบบเต็มๆมามีให้แล้ว มาคุณผู้ชมเราสามารถเอามันมารวมกันได้ไหมครับ สามอันนี้ครับ เป็นคูปองส่วนลดนะครับคุณผู้ชมครับ ทราบว่ามันส่วนลด อ่ากูได้ ลงมาที่ ลบมาสิบอะไรเราต้องการลบสามร้อยใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชมลบสามร้อยกูจะไปซื้อของ อ่าได้โอ้งทำไมลบมาสิบ เอาอันนี้มันแบบ หาคุณผู้ชมหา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  หาปืนร้อยร้อยกัน มีปืนรีร้อยร้อยบ้างคุณผู้ชม อ่าลำบือรบร้อยหนึ่ง ไม่มีเงินแล้วไปคุณผู้ชมเรามาเล่นกัน รอบแรกแล้วเราจะใช้ปืนกลก่อน อะไรแล้วดิ อุ้ยแรกแรกแรกคุณผู้ชมแรกครับผม โอ้ทำไรผม แต่ครับ ด้วย ปืนพกหาย ชิบหายแล้วปืนพกหายคุณผู้ชม ปืนพกหายอ่ะ อีบ้าแน่คุณผู้ชม ปู่ราชไหน เอาไว้ตาย พันผือเออ ข้าเพื่อนงูไม่ตายดีแน่ แค่ไหนพี่อะไร เอือตายโอ้เลย ข้ามันคุณผู้ชม ผมไม่มีปืนพกครับ เหยียดผม เอามันให้ตายอยู่แบบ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 ยิงกูแล้ว ปันนั้นหรือ อ๋อปันปื้อ หนึ่งเอื้อ ปันปื้อนี่มึงเพื่อนกูตายเป็นกองเลย หรือควายอืม หรือไปด่าเขาไอ้ควายเองตายเอง มันใช้ในภาษาอะไรจะไปยิง เอามันให้ตาย ปืนอะไรอยู่ที่ไป มา โอ้ปืนอะไรผม อืม ไม่มีปืนพกเลยลำบากเลยคุณผู้ชมสายด้านในแล้ว โอ้ยบอม เข้ามาได้ โอ้กูมาได้ไป ปองไงไอ้บอม เอาล่ะคุณผู้ชมครับปืนพกเราหายไปอันนึงครับ ทำให้เป็นเหตุเนื่องจากที่เราแพ้เพราะเราขาดปืนพกในสายสไนครับ สายสไนเราปืนพกต้องโหดๆครับ แต่ปืนพกเราดันหายครับคุณผู้ชมครับโอ้โหน่าเสียดาย ตามจริงนะเร็ว น่าเสียดายครับเสียปืนพกไปอันนึงเลย ตอนนี้นะครับ สายเราก็ คงจะเอา เอ เค ครับคุณผู้ชมครับ เอ เค ไปไปสู้กันเลยไอ้บอม เอาคุณผู้ชมลืมกดอัดครับ น้องไรไอ้บอม ปืนอะไรนี่ โอ้รำร้อยเลย เอาปืนหนูขึ้นมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยดำร้อยดำร้อยดำร้อยเอื้อ เอาสไนไปจ่อหัว เดี๋ยวยิงมันต่อหน้าต่อตาเลยคุณผู้ชมเอาสไนเป็นสายบุกครับ เอ้ยตายโอ้เลย โอ้เอื้อเอื้อ เงาไรนะ ตะกี้มึงกล้ากูใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวพ่อจัดให้ อืมเดี๋ยวจะเลย สาย เอ เค ของเราไม่เคยปิดครับคุณผู้ชม เอ เค ไม่เคยแพ้ เย่ปอม อะไรว่าตีมันโหดจังเลยคุณผู้ชม ไฟโด ทีม แม่โว้ย โอ้ นี่เล่นสไนดีกว่า เอาปืนพกมา อืมได้ว่องเลย โอ้ยสิอะไรวะกูจะใส่เลยไม่ได้เลย เย็ดปอมนี่ เอามันมากูแทงตาย เข้ามาได้ หลอกให้มาจะริบบินเออมันยิง <laughs> เอาอะไรมันวะ มันมาก เอื้อมันบื้อทำไมปืนเทปเทปไม่เคยนะเลย ทำไมว่าพอเราเวลมากขึ้นเราก็ต้องสู้กับคนที่เก่งขึ้น โอ้ยบอม มันเล่นอะไรมันวะ เฮ้ย เบื่อแล้วอะ ทำเบื่อทำไมไม่น่า กูยิงแบบนี้ก็ได้ดำมือมึงนะ โอ้ยดำกูชุนเลย อะไรวะ ได้บันนี้ต้องออมร่าง เด็ดบอม เฮ้ย แกเป็นใครเอื้อ เฮ้นำแล้ว แต่อย่าเพิ่งดีใจไป อีกนิดเดียวเองอีกแค่สองตัว เอาให้ตาย นี่เหยียดบอม เอื้อ มาแล้วคุณผู้ชมเลยนะมาแล้ว เราจะมาเล่นแบบแนวแบบซ่อนหากันบ้างนะ เหยียดบอมเอเกกูกากไปเลย เอเกผมกากไปเลยคุณผู้ชมครับ ปืนทองก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ ฉะนั้นเรากลับมาใช้ เอ เค ปกติกันดีกว่า มาในตอนนี้เรามาเล่นเกมซ่อนหากัน เกมซ่อนหาอยู่ไหนวะคุณผู้ชม ไม่ได้อะแบบนี้ไหม น่าจะแบบนี้อันน่าจะนี้แหละ นี่อันสุดท้ายในซ่อนหา สุ่ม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  ใช่ใช่ใช่มาเล่นซ่อนหากัน ดูดิใครจะเป็นคนล่าใครจะเป็นคนหา กูเป็นคนล่าเลยเหยียดผม เอาล่ะเกมนี้เราต้องใช้สมาธินิดนึงนะ ในการนั้น หลายวงยิงไปดัน มันน่าอยากจริงโว้ย อันนี้เปล่าวะ โอ้หลายวงเลยกูหาไม่เจอเลย เอ้ยบอม อะไรกูเพิ่งเข้ามามึงไม่รู้ว่ากูจะเข้าได้ไหม เอาล่ะคุณผู้ชมเราจะไปเป็นผู้หากันนะครับ สาม สอง หนึ่ง มา มึงอยู่ไหน เดี๋ยวพาจะเป็นคน ผู้ชมห้ามมันไม่เจอเลยครับ อ่ะมันไม่เจอเลยครับคุณผู้ชมครับ มันอาจจะไม่ได้อยู่ชั้นบนนะ โอ้ ไอ้บอม ว่าแล้ว ไอ้บอม กูเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดีกว่า เก็บบอก มาอยู่วันนี้ดีวะ เออเนียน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  มา มาเลยกัน ตอนนี้นะครับเราจะเห็นรายชื่อผู้ที่เป็นนะครับอ่านี่คนหนึ่งครับ คนที่มีชื่ออยู่ข้างบนก็คือผู้ซ่อนครับ ฮะอุ้ยตายโอ้เร็ว เอ็ดบอม อยู่ดูคือตอนนี้ มีใครหาไหมไม่มีโอ้ยตายโอ้เร็วมันมาเร็ว อ่ามันไม่สนใจมันไปนู่นแล้ว อ่าตายโอ้แล้วมันมาทางนี้ อย่านะ อย่านะเหยียดบอม ดูดิมีคนซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง กระถางต้นไม้ ชั้นสองไม่มีตอนนี้สงสัยเหลือแค่เราสองคนแล้ว อ่าเอ็ดบอมว่าเป็นเป็นจาโนแมน ตาเน่เหยียดบอม มันไปครับคุณผู้ชมครับโอ้มันจับมือได้โอ้เลยมัน อ่ามันไปไหม อย่านะ เหยียดผม อ่ามันไม่สนใจมันไม่สนใจเหยียดผม มีคนเหลือคนนึงครับหมูมันเปลี่ยนมันแล้วมันก็ไม่ยอมย้ายที่ด้วยครับคุณผู้ชมอืม โอ้โอ้ได้โอ้แล้วมันยิงรั่ว โอ้ยแต่เลยตายโอ้ยตีตี เลยวะ ไม่เอาหัวเลยวะ เหยียดบอม มาเรามาเป็นคนหากันป่ะ น่าเด็ดบอม มาบดอยู่ไหนนี่ มันยบอยู่ตรงไหน โอ้เจอยา ยาวิ่งเร็วซะด้วย โอ้ยแหลกเลยครับคุณผู้ชมครับแหลกเลยแหลกเลย ไม่ใช่เอ้ยบอบ ออดอ มันอยู่ไหนวะ เนี่ย อ่าไดโอเร็ว เย็นบอบ อ่า ตรงนั้นมันไม่เจอแน่ๆเลยตอนนี้ต้องรีบหามาแล้ว แปดเจ็ด หก ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง มา เหยียดบอม ได้ไงกูว่าแล้วเหยียดบอม โอ้ เหยียดบอมเพื่อ โอ้ โอ้ เจ็บปวดเจ็บปวดรวดร้าว มันน้อยไม่น้อยมันน้อย เอ๊ะ ไอ ไม่ใช่เว้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ มา ได้แน่ผม มันอาจจะแอบหยบอยู่ในร้าน อาจจะไม่มี แต่ว่ามือใหม่น้อย แอบหยบฉันนั่นเหรอ ข้าจะไม่ให้อภัย โอ้ยบอกว่ามันอยู่ไหนวะ โคก ไอ้บอกมึงไปไหนแล้ว ไอ้ต้องรีบไปแล้ว ฮิอี ฮิอี อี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  อ่ะอย่าบอกตรงนี้กัน ไม่น่าผิดสังเกต ไอ้บอมมันอยู่ตรงนั้น ไอ้บอม เฮ้ย อย่านะจ๊ะอย่านะขอร้องละ เอ๊ะอย่าบอกนะว่า เฮ้ยอย่าบอม อ๋อ เพิ่งก็เข้าใจ อะไรตอนนี้ ไม่รู้สิ อ๋อกระถางต้นไม้ต้นเล็กๆอันนี้เองเหรอ เอ๊ะ เอ้ยบอม เหลือแค่เราแล้วเหรอ ไอ้บอม ไม่น่าจะเป็นไรไหม อ่ามันน่าเจอแน่ๆเลย โอ้ยบอมมันนั่งยะ โอ้ฝนตก แล้วฝนตก อ๋อไปนั่งยะ อันนี้เอง เข้าสิง เออ ไอ้โบ เฮ้ย อะไรอะไรอะไร หมายความว่า มันกำลังใช้ปืนกลอยู่ เย็ดบอมเอื้อ เอื้อ เอ้ยวะ เย็ดบอม วัตตะกายโย เราคุณผู้ชมครับเราจะมาเล่นแมป เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวันนี้เราเราก็จะ ใช้ เอ เค นะครับ ร้อยแน่เอ็ดบอมอะไรนี่ สร้อยคอ โอ้ร่ำรวย อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด ได้ เอ เค เราถาวร ใช่ไหม ไป Friday in the hallway เกมนี้ดีนะอ๋อค้นหาแป๊บเดียวก็เจอเซิร์ฟเลยนะ เอ้ยเราอยู่กับคนเทปด้วยเออคนเทป เย็ดวอม โอ้ยคุณผู้ชมแบตเตอรี่ผม ขออภัยครับคุณผู้ชมครับขอเวลาสักครู่ครับ โอ้เจ็ดบอม ไม่น่าเลย นี่เสียบเข้าแล้ว เอือ เป็นเหลือน้อยก็ต้องแค่ให้คุณผู้ชมครับ มันเป็นหน้าที่ของผม ขอโทษนะ เออช่วงนี้ผมสอบครับเลยไม่ได้ลงคลิปนะ อันนี้สอบเสร็จแล้วนะ จะลงคลิปเยอะๆเลยนะ เย็นบอมเอือ นี่ เราผู้ชมเราใส่ เอ เค อยู่แล้ว ทำไมผมดูกากไปเลย เพื่อ ถ้ามันอยู่ตรงนั้นจริงแล้วก็ อย่าเช่า อะไรของมันวะ แกใช่ไหมตัวเก่งของทีมนะ แกคิดว่าแกเป็น sniper คนเดียวแกคิดผิดแล้วแหละ มีกูอยู่ด้วยเออ เย็ดวอม มึงไม่ใช่ตัวเก่งตัวเดียวกูด้วย ยาชาวตุ่ม เอื้อ แกไม่ใช่คนเดียวหรอกที่เล่นสายสไน แต่ฉันยังมีปืนพกอยู่ ถึงจะอย่างไรก็ตาม แค่ไม่ เออเด้อ โอ๊ย ไปบ๊อบเมื่อ กูกล่าวไปเลยอะทำไมวะ เพราะว่าอาวุธกากใช่ไหม เอื้อ ทำไมเราถึงได้ลืมตัวตนของตัวเองไปเพราะเรามันสาย เอ เค เอื้อ สาย เอ เค จะยืนอยู่นิ่งๆได้ยังไงวะ มันต้องเดินอยู่แล้วจริงไหม เพราะเรามันสาย เอ เค เอื้อ แต่ เอ เค ยังไงจะฆ่าแกได้เลย ถึงปืนผมจะกากแต่ผมก็พอที่จะฆ่าคุณ คอยดูเถอะ ได้แน่เย็ดผม ได้เลยอยากจะเจออย่างนี้จัดให้เลย ทำไม sniper ผมถึงได้กาก เป็นเพราะอะไรกัน เย็ดบม ทำไมกันคุณผู้ชม ผมเป็นสายอะไรกันแน่ ผมจะเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะ ครั้งนี้นะเราทำให้เป็น sniper เฉยๆแล้วครับ เราจะต้องมีลูกซอง ไปกันเลยอีเต้อุ้ยหรือว่า แต่เร็วลืมตัวหรือว่าตัวผู้หญิงมันกากวะ หรือเปล่าวะหรือว่าตัวแรกเทพวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นันเดโบนาย ทำไมเราถึงคิดอย่างนี้นะ มา เฮ้ยผม ถึงจะเป็นยังไง แต่แพ้ชนะมันก็ขึ้นอยู่กับตาของเราแล้ว อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ตัวเราในตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้ จริงด้วย ยิงปืนก่อนไง ยิงหมดเสร็จก็ใช้ ปืน ยิงไม่ออกนะเนี่ย อะไรของมันวะ อะไรกันเนี่ย แสดงว่าลูกซองใช้ไม่ได้นะ ตอนนี้ผมแพ้แน่ๆครับ เฮ้ย อีกสักตา แต่ว่าคราวนี้เราต้องวิเคราะห์ให้ถูกต้องนะ